Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยรองศาสตราจารย์ดร.อัทธ์ พิศาลวานิช
อรุณสวัสดิ์ครับอาจารย์
Happy Chinese New Year ค่ะ
ครับขอบคุณครับท่านทั้งสองครับ
ครับ
วันนี้เป็นวันปีใหม่ของชาวจีนผมต้องใช้คำว่าซินเหนียนค่ายเลอ
อ่าฮะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ซินเหนียนแปลว่าปีใหม่นะฮะซินเหนียนแปลว่าปีใหม่ครับด็อกเตอร์ครับ ค่ายเลอแปลว่าให้มีความสุข
ครับ happy ฮะ
happy ประมาณนั้นครับสำหรับด็อกเตอร์เจตและคุณลิซ่า อัวขออวยพรให้
ครับ
อาแปะเจกนะอาแปะเจก
ฮะ
และอาหมวยลิซ่าสุขภาพแข็งแรงนะ
โอ้ครับขอบพระคุณมากครับ
รวยรวยเฮงเฮงนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เช่นกันครับนะฮะจริงเป็นจริงๆเป็นอาเจกก็ได้นะ <laughs> อาแปะเนี่ย
อาแปะน่าจะถูกแล้วล่ะค่ะถูกแล้วล่ะ
อาแปะถูกแล้วนะฮะ ฮะโอเคครับครับขอให้
ครับ
อาจารย์อัดนะครับก็เฮงเฮงเฮงนะฮะร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็ช่วงนี้ก็ต้องเรื่องสุขภาพสำคัญที่สุดแต่เห็นโอ้อาจารย์อัด ออกกำลังกายนะฮะฟิตมากเลยนะช่วงนี้
ใช่ใช่ยิ่งทำงานเยอะต้องยิ่งออกกำลังกายครับดร.คุณลิซ่าท่านผู้ฟังครับ
ถูกต้องครับ
สวัสดีท่านผู้ฟังรายการ Good Morning ASEAN ทุกท่าน
อืม
รายการที่มีคนฟังมากที่สุดในประเทศไทยในแง่ของระหว่างประเทศนะฮะ
ครับ
ผมจริงๆแล้วนี่ผมเป็นคนจีนนะดูได้จากผิวใช่ฮะดูได้จากผิวได้เลยหน้าตาก็ไปได้เลยนะฮะคนจีนแน่ๆผมเป็นลูกครึ่งด้วยนะฮะนอกจากเป็นคนจีนแล้วเป็นลูกครึ่งนะฮะ
เอาเหรอฮะ <laughs> ครับ เครื่องอะไรฮะ
ผมเนี่ยด็อกเตอร์ผมเนี่ยแซ่เหล่านะ
เอาจริงอ่ะครับ
ใช่เพิ่งมาเปลี่ยนในสมัยพ่อผมย่าเนี่ยนะย่าผมเนี่ยเป็นจีนนะฮะย่าผมเป็นจีนนะครับเป็นลูกครึ่งเพราะว่าเป็นลูกครึ่งปากพนังคุณลิซ่าครับลูกครึ่งปากพนังนครศรีธรรมราชและลูก
อ๋อ
ค่ะ
ครึ่งพัทลุง
โอ้
อ๋อค่ะ
มิกซ์เลยนะฮะ ผสมผสานเลยนะฮะครับ
นะครับผมวันนี้พูดถึงพม่านะครับพูดถึงเมียนมาผมมานั่งนับว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยผมไปเมืองเมียนมามาแล้วกี่เมือง
ค่ะ
อืม
ท่านทั้งสองเชื่อหรือไม่ฮะว่าผมไปมา20เมืองพอดีพอดีไม่ขาดไม่เกิน
โอ้โห อาจารย์ครับในทางกลับกันนะฮะอาจารย์ทราบไหมครับว่าในอาเซียนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมีอยู่2ประเทศที่ผมไม่เคยไปอันที่หนึ่งคือบรูไนผมคิดว่าอาจารย์เคยไปบรูไนหรือยังฮะ
ยังเหมือนกัน
บรูไนเนี่ยไม่อาจจะไม่ค่อยแปลกที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยไปเนอะแต่มันมีอยู่ประเทศ
เดี๋ยวเราไปด้วยกัน2 คน
จะมีไปกับคุณลิซ่าด้วยกันครับแต่ว่ามีอีกประเทศหนึ่งครับที่ผมไม่เคยไปแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมยังไม่เคยไปสักทีคือพม่าผมอยากไปพม่ามากเลยอ่ะคือไปได้
อืม
เดี๋ยว
ไกลที่สุดคือข้ามไปท่าขี้เหล็กอาจารย์
เดี๋ยวโควิดหมดนะด็อกเตอร์ผมคุณลิซ่าจัดทัวร์ไปพม่าด้วยกัน
ครับ
ได้เลยค่ะ
อาจารย์โควิดหมดก็จริงแต่ว่าเขาจะเปิดประเทศให้เราเข้าไหมเนี่ย
นั่นนะดินะฮะ
ฮะ
สถานการณ์ในเมียนมาขณะนี้เนี่ยนะครับ เอางี้ก่อนสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของสถานการณ์ในเมียนมานะครับในขณะนี้เป็นเช่นไรและจะพัฒนาไปอย่างไรนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดครับมีผลกระทบต่อข้อที่สองก็เรื่องการค้าการลงทุน
ค่ะ
ครับ
ทั้งสองเรื่องท่านผู้ฟังครับแม้จะเป็นวันหยุดท่านต้องไปหาฟังกันนะครับผมคิดว่าน่าสนใจทั้งสองเรื่อง
โอ้อาจารย์วันหยุดก็จริง
บอกแล้วนะ
อืมวันหยุดก็จริงครับแต่ว่าพอบอกว่าจะคุยเรื่องพม่าใช่ไหมครับตอนนี้ยอดวิวทาง Facebook Live นี่ขึ้นมาแล้วฮะกระฉูดขึ้นมาแล้วฮะ
โอเคเลยแสดงคนสนใจท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับวันนี้สถานการณ์ในเมียนมาผมขอใช้คำว่ามีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูง และประเด็นนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่นักลงทุนทั้งไทยและเทศให้ความกังวลมากนะครับสำหรับเศรษฐกิจเองผมก็ขอใช้คำว่าเศรษฐกิจเมียนมานะครับผมขอใช้คำว่ารอบนี้หนักครับเศรษฐกิจเมียนมาเดิมเนี่ยเขาได้รับผลกระทบจากโควิดอยู่แล้วคนว่างงานเยอะ SE เขาบริษัทเขาปิดกิจการลงไปเยอะรอบนี้มันเป็นการซ้ำเติมเศรษฐกิจผมเลยต้องใช้คำว่ารอบนี้เศรษฐกิจเมียนมาหนักครับ
อืมฮึ
สถานการณ์ล่ะผมคิดว่าสถานการณ์ต้องใช้คำว่าบานปลายครับผมแล้วนี่คือโจทย์ใหญ่โจทย์หินโจทย์ยากของท่านนายพล เพิ่งเจอการคว่ำบาตรเศรษฐกิจนะฮะจากสหรัฐอเมริกาแต่จริงๆผมก็ไม่อยากจะใช้คำว่าคว่ำบาตรเศรษฐกิจนะผมต้องใช้คำว่าคว่ำบาตรท่านนายพลมากกว่า
ครับ
ระดับการคว่ำบาตรเศรษฐกิจของเมียนมาเนี่ยผมแบ่งเป็น4ระดับนะฮะคุณลิซ่าครับผม
ค่ะ
1การแช่แข็งสินทรัพย์ของท่านนายพลซึ่งสหรัฐทำแล้วขณะนี้2การตัดเงินช่วยเหลือเมียนมา3ยกระดับขึ้นไปอีกจากอ่อนไปสู่แข็งนะ3ก็คือการตัด GSP นะฮะสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษี4เอาหนักๆเลยเต็มๆเลยฮะเอาไม้แข็งเลยนะฮะก็คือห้ามสินค้าของเมียนมาเข้าสู่ประเทศสหรัฐอเมริกา
อืมฮึ
เพราะนั้นวันนี้ท่านไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาเลือกใช้ไม้นวมครับดร.ครับไม่ได้ใช้ไม้แข็งอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับต้องดูต่อไปว่าเขาอาจจะใช้ไม้แข็งมาก็ได้ทำไมต้องมาดูว่าทำไม ท่านไบเดนใช้ไม้นวมไม่ใช่ไม้แข็งทุบไปแรงๆที่เมียนมาครับผมคิดว่ามีวาระอยู่ ต้องอย่าลืมนะครับว่าก่อนหน้าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองใน จากรัฐบาลพลเรือนเป็นรัฐบาลทหารในเมียนมาทุนของอเมริกาที่เราเรียกว่า FDI ของอเมริกาไม่ว่าจะเป็นประกันภัยโลจิสติกสถาบันการเงินต่างๆจ่อที่ปากประตูเมียนมาเพื่อจะเข้าไปลงทุนแล้ว
เนื้อหอมมาก
บังเอิญมันเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงซะก่อน
อืม
เพราะนั้นถ้าท่านไบเดนทุบหนักๆเลยใช้ไม้นวมทุบเนี่ยกระทบธุรกิจของสหรัฐอเมริกาที่กำลังจะไปลงทุนในเมียนมาอันที่หนึ่ง อันที่สองถ้าท่านไบเดนทุบแรงๆทุบหนักๆนะฮะ เข้าทางประเทศจีนครับผม สิ่งที่หนึ่งในนโยบายต่างประเทศของท่านไบเดนต้องการทำ
ครับ
ในสมัยที่ท่านทรัมป์ไม่เคยทำเลยก็คือการให้ความสำคัญกับภูมิภาคเอเชียการให้ความสำคัญกับภูมิภาคอาเซียนทำไมต้องให้ความสำคัญเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าภูมิภาคนี้ บทบาทของประเทศจีน ไปมากมายเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นถ้าทุบแรงๆผลเสียก็คือบทบาทของสหรัฐจะหายไปในภูมิภาคเอเชียมากเหลือเกินเพราะนั้นต้องเอาเบาๆไว้ก่อน โจทย์หินโจทย์ใหญ่ของท่านนายพลขณะนี้นะครับคนออกมาบนถนนประท้วงกันทั่ว ทุกหัวละแหงนะฮะทุกเมืองเลย ชายแดนไทยก็ประท้วงนะฮะ นะที่ท่าขี้เหล็กก็มีการประท้วงกันอยู่นะครับทุกสาขาอาชีพดร.คุริซ่าครับ
ครับ
เชื่อหรือไม่ฮะว่าคนเมียนมาไม่กลัวเคอร์ฟิว 3 ทุ่มถึงตี 3ไม่กลัวฮะ
ค่ะ
ห้ามชุมนุมกัน5คนไปไม่กลัวฮะ ทำไมคนเมียนมาไม่กลัวผมไล่เรียงมาสัก4เหตุผลหนึ่งครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเทคโนโลยีมีผลมากมายเหลือเกินเทคโนโลยีมีผลทำให้การเสพข้อมูลข่าวสารมันได้อิสระเสรีมันมากมายเหลือเกินเมื่อก่อนซิมในเมียนมานะฮะแพงเป็นแสนนะฮะปัจจุบันถูกมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นข้อมูลข่าวสารมันท่วมสามารถจะติดต่อสื่อสารประสานงานกันได้ง่ายมาก
ใช่ครับ
ในข้อที่หนึ่งมีข้อที่สองตามมาก็คือดอกประชาธิปไตยมันบานสะพรั่งไปทั่วทั้งโลกเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ข้อที่สองอันนี้สำคัญมากๆครับผมคิดว่าบทเรียนของเมียนมาที่อยู่ภายใต้รัฐ อยู่ภายใต้ทหารมาอย่างยาวนานในอดีตที่ผ่านมานั้นมันตอกย้ำคำว่าคนเมียนมายังจนอยู่ เชื่อหรือไม่นะครับว่าคนเมียนมาเนี่ยนะครับจนที่สุดในประเทศอาเซียน นะครับ คนเมียนมารายได้ต่อหัวต่อคนต่อปีถ้าหาร12เป็นรายเดือนปรากฏว่ามีรายได้เดือนละ 3,000 บาทต่อเดือนนะ ในขณะที่คนสปป.ลาวมีรายได้เนี่ยนะครับ2เท่าของคนเมียนมา ผมคิดว่าเขาก็ไม่อยากจะกลับไปจนอีกเขาก็อยากมีรายได้เพิ่มขึ้นเขาก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นคือเหตุผลที่2นะครับความยากจน อันเหตุผลที่3ก็คือว่าคนเมียนมาไปทำงานในอาเซียนเยอะไปทำงานในประเทศไทยก็เป็นล้าน ในสิงคโปร์ก็เยอะในมาเลเซียก็เยอะเขาได้เห็นการพัฒนาประเทศไทยมีความเจริญสิงคโปร์มีความเจริญมาเลเซียมีความเจริญเขาก็อยากเห็นประเทศเขามีความเจริญ นะอันที่4สำคัญพรรค NLD ของนางองซานซูจี ได้รับการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย2รอบซ้อนเลยเพราะนั้นนี่คือฐานเสียงนี่คือแรงสนับสนุนสำคัญที่ทำให้คนเมียนมาขณะนี้ไม่กลัวนะแม้จะมีการประทะแล้วสถานการณ์ก็น่าจะบานปลายท่านดร.คุริซ่าน้องฟังครับผมคิดว่ารอบนี้สถานการณ์ในเมียนมาเป็นหนังเกาหลีดูกันยาวๆยาว
อืม
ค่ะ
ของผมแค่ไหนผมคิดว่าภายใน 1-3 เดือน ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้พอจะเห็นภาพ ลางๆเราแล้วว่าจะภาพจะเป็นอย่างไรใน
ครับ
1-3 เดือนมันจะจบเช่นไรเพราะมันกระทบต่อการค้าการลงทุนทั้งสิ้น ท่านนายพลวันนี้โจทย์ใหญ่โจทย์ยากกดดันทั้งภายในประเทศกดดันจากต่างประเทศภายในคนเมียนมาประท้วงเราทราบกันดีอยู่แล้วกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆก็ไม่ยอมรับ
อืม
รัฐฉาน7รัฐ7เขตของเขา ไปถึงสนธิสัญญาปางหลวงกระทบแน่ๆรัฐฉานรัฐคชินรัฐชินกะเหรี่ยงมอญอารักันหรือรัฐยะไข่ท่านหลายท่านอาจจะไม่รู้แต่บอกว่าถ้าโรฮิงญารัฐยะไข่ หลายท่านอ้อทันทีรัฐฉานรัฐคชินผมยกตัวอย่างทั้งสองรัฐนี้โอ้โหเป็นรัฐที่ มีความอุดมทางเศรษฐกิจมากมายเหลือเกินถ้าพัฒนาดีๆนะโอ้ไปได้อีกไกล รัฐฉานเนี่ยนะครับเป็นทางผ่านท่อก๊าซน้ำมันของประเทศจีน ผ่านทางเมืองปินโอวิน เมืองปินโอวินนี่เป็นเมืองรีสอร์ทนะฮะอากาศดีมากเน็ตแรงฝรั่งมังค่าชอบมากเลยนะฮะ
ครับ
เมืองลาโชก็เมืองเป็นเศรษฐกิจท่อน้ำมันเนี่ยนะไปจบอยู่ที่ประเทศ เมืองคุนหมิงประเทศจีนนั่นนะครับรัฐคชินถ้าพัฒนาดีๆผมว่านี่คือหนึ่งศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวของอาเซียนเลยนะฮะรัฐคชินนี่มีหิมะตกนะฮะดรครับเราต้องไปกันแล้วล่ะครับผมประเด็นที่สองก็คือว่าถูกกดดันจากข้างนอกแน่นอนที่สุดกดดันจากประเทศตะวันตกสหรัฐอเมริกายุโรปและพันธมิตรและก็เกิดการประท้วงของคนเมียนมาที่อยู่ในประเทศต่างๆหน้าสถานทูตต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแรงกดดันเนี่ยลงไปที่ของท่านนายพลเต็มๆนะครับวันนี้ดูว่าผมมองว่าผมวิเคราะห์ว่า
อืม ใช่ครับ
ท่านนายพลมีทางออกทางเลือกอย่างไรบ้างในสถานการณ์แบบนี้ ในสถานการณ์ที่แบบโจทย์หินโจทย์ยากผมคิดว่าท่านนายพลมีสัก4ทางเลือกนะท่านผู้ฟังมาแชร์กับผมนะ
อ่ะ แปะตรงนี้ก่อนแปะอาจารย์ครับแปะไว้ตรงนี้ก่อน4ทางเลือกนะเอาไว้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเรากลับมาฟังกันนะไปพักกันสักครู่แล้วก็มาดูกันซิว่าแนวทางที่อาจารย์มองว่าน่าจะเป็นทางเลือกนะครับของทางรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาพักกันสักครู่
ครับผม ซึ่งมีผลกระทบต่อทิศทางเศรษฐกิจทั้งสิ้นท่านผู้ฟังอย่า
แน่นอนนะครับ
หมุนไปที่อื่นฮะตามมาครับผม
อ่ะ เดี๋ยวกลับมาสักครู่ครับ อ่ะอาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
ครับ
เนื่องจากว่า
ต่อเลยเหรอฮะ
อ่ะขอต่อสักข้อหนึ่งเป็นน้ำจิ้มก่อนนะฮะขอข้อหนึ่งก่อนข้อหนึ่งฮะข้อหนึ่งฮะ
สี่ทางเลือกที่รัฐบาลทหารของเมียนมานะครับมี4ทางเลือกก็คือ1การปล่อยตัวนางองซานซูจี
ครับ อ่ะเพราะตอนนี้คุมตัวอยู่นะฮะ
นะครับแต่นี่ ใช่อยู่ที่ไหนฮะนางองซานซูจีอยู่ที่กรุงเนปิดอร์นะครับที่ใดที่หนึ่งในกรุงเนปิดอร์นะครับปล่อยตัวนางองซานซูจีจะลดแรงกดดันของการประท้วงเพราะว่าหนึ่งในนั้นของการเรียกร้องของคนที่ประท้วงกันอยู่ขณะนี้ก็คือการปล่อยตัวนางองซานซูจีแต่ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับ ครับ
การปล่อยตัวนางองซานซูจีมีทั้งบวกทั้งลบครับผม
ค่ะ
ยังไงฮะ
ลบก็คือว่าแกก็จะกลายเป็นผู้นำม็อบแกก็กลายเป็นผู้นำประท้วงทันทีรัฐบาลทหารยากก็ไปอีกเจอโจทย์ยากก็ไปใหญ่เลยนะนี่อันที่หนึ่งนะครับทางออกก็คือการปล่อยตัวนางองซานซูจี
โอเคอาจารย์ครับ
อันที่สองครับ
อ่ะแปะไว้ที่อันที่หนึ่งครับขออภัยครับ
ครับผม
<laughs> ขอแปะไว้ที่อันที่หนึ่งก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราไปข้อ2ข้อ3ข้อ4กันต่อนะอาจารย์เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับขออภัยด้วยครับ
โอเค ครับผม
ธ.ก.ส. ยกระดับชีวิตเกษตรกรไทย สู่สังคมที่ภาคภูมิ
ราศีที่มีเกณฑ์จะได้รถได้ทองคือราศีที่มีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคกับธกส.เพียงคุณมีเงินฝากคงเหลือทุก 2,000 บาทติดต่อกัน 3 เดือนในช่วงใดก็ได้ รับ 1 สิทธิ์ชิงรางวัลระดับจังหวัดไปเลย มีใหญ่กว่านั้นอีก แค่มีเงินฝากคงเหลือทุก 10,000 บาทติดต่อกัน 7 เดือน ตั้งแต่ 1 มกราถึง 30 พฤศจิกาของทุกปี รับ 1 สิทธิ์ชิงรางวัลระดับประเทศ ถ้าฝากต่อเนื่อง 10 เดือน รับเพิ่มอีก 1 สิทธิ์สอบถามเพิ่มเติมโทร 025550555
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Good Morning ASEAN นะคะกำลังพูดคุยกับอาจารย์อัดค่ะ เรื่องสถานการณ์ที่เมียนมา แล้วก็ผลกระทบที่จะมีต่อการลงทุนนะคะ เมื่อสักครู่นี้ไปข้อที่1แล้วนะคะ ทางเลือกที่ทางการของเมียนมาจะทำยังไง 1 คือปล่อยตัวนางองซานซูจี ยังไงต่อคะอาจารย์
ใช่ท่านดรท่านผู้ฟังครับพนันกันไหมฮะวันนี้อีกอาทิตย์หนึ่งก็คือไม่หมดอีกแล้วนะฮะสิ่งที่ผมอยากจะพูดไม่หมดอีกแล้ว
ต้องให้ได้ครับอาจารย์อ่ะมาไปกันต่อครับข้อสองฮะ
ต้องทำไม่ได้ฮะ
ข้อสองครับ
หนึ่งครับปล่อยตัวนางองซานซูจีนะครับที่ถูกคุมขังอยู่ที่ในกรุงเนปิดอร์อันที่สองครับทางเลือกของท่านนายพลก็คือว่ารีบจัดการเลือกตั้งก่อนกำหนดเดิมมีภาวะฉุกเฉินภายใน1ปีแล้วจะจัดการเลือกตั้งถ้าอยากจะลดแรงกดดันลดการประท้วงรีบจัดการเลือกตั้งก่อน1ปีก็คือภายใน1ปีนี้ต้องรีบไปจัดการเลือกตั้งนี่อันที่สองอันที่สามครับเอาเรื่องเศรษฐกิจมาตั้งให้คนเมียนมาเห็นเลยว่าฉันจะช่วยคุณในการจ้างงานฉันจะแก้ปัญหาการ ว่างงานของคุณให้คุณมีงานทำฉันจะทำให้ SME ของบ้านเราเนี่ยนะครับเปิดกิจการกลับมาภายใต้โควิดแต่น่าจะยากข้อที่3เพราะเรื่องโควิดภายใต้สถานการณ์แบบนี้ไม่ง่ายฮะยากแน่ๆผมคิดว่าด็อกเตอร์ครับคุณลิซ่าครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ผมคิดว่าข้อที่4น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คืออะไรฮะ
คือ
คือการเจรจา
ค่ะ
เจรจากับผู้ประท้วงเจรจาที่ต้องเจรจาก็คือพรรค NLD ว่าจะเอาหาทางออกร่วมกันยังไงนี่ในมุมมองของผมผมคิดว่าท่านนายพลมีอยู่4ทางเลือกซึ่งจะกระทบการค้าการลงทุนทั้งของเมียนมาและของไทยและของต่างประเทศทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังต้องติดตามกันต่อไปว่าทางออกของท่านนายพลจะจัดการสถานการณ์อย่างนี้เช่นไร ท่านผู้ฟังครับกลับมาดูการค้าการลงทุนในเมียนมาสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ไปต่อเรื่องการลงทุนและก็ไปต่อว่าธุรกิจไหนที่กระทบแล้วนะฮะ ในขณะนี้กระทบแล้วนะฮะคุณลิซ่าครับ
ค่ะ
ฐานเศรษฐกิจลงโปรยหัวไว้ค่อนข้างน่าสนใจว่าลามการค้าการลงทุนแล้ว
ครับ
ลามไปการค้าการลงทุนแล้วและมันเป็นอะไรที่ลามไปแล้วนะฮะธุรกิจไหนที่มันได้รับผลกระทบแล้วขณะนี้เพื่อท่านจะได้ปรับตัวเพื่อท่านจะได้ตัดสินใจได้ถูกต้องครับการค้าการลงทุนของเมียนมาท่านผู้ฟังที่เคารพครับผมต้องบอกว่าก่อนหน้านี้7ปีเนี่ยไทยขาดดุลการค้ากับประเทศเมียนมาเพราะอะไรครับเพราะเราไปซื้อก๊าซธรรมชาติของเขามาเยอะแยะเหลือเกินเสียเงินตราต่างประเทศไปให้เขาเยอะแยะเหลือเกินหลังจากนั้น7ปีเราได้ดุลการค้ากับประเทศเมียนมาครับผมเพราะอะไรได้ดุลการค้าครับพม่าพัฒนาเศรษฐกิจเจริญขึ้นเรื่อยๆนะครับเขานำเข้าสินค้าเรามากขึ้นเรื่อยๆแต่ในแง่ของการนำเข้าสินค้าของเราไปมากขึ้นนะที่เราได้ดุลการค้าปรากฏว่าใน 2-3 ช่วงที่ผ่านมา 2-3 ปีที่ผ่านมาการส่งออกของเราไปเมียนมามันเปลี่ยนหน้าตามันเปลี่ยน ก่อนหน้านี้เนี่ยเราส่งออกไปเรื่องของอาหารการกินนะครับเครื่องดงเครื่องดื่มเนี่ยนะฮะเยอะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับนะส่วนเรื่องของ ของที่ไม่ใช่ของกินก็จะเป็นอันดับ 2-3 กันต่อไปแต่ 2-3 ปีที่ผ่านมาโครงสร้างการส่งออกเราเปลี่ยนไปพม่ามีการนำเข้าสินค้าเราเนี่ยเป็นเรื่องน้ำมัน นะครับเป็นเรื่องเครื่อง ชิ้นส่วนรถยนต์เป็นเรื่องของเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องไม้ทำการเกษตรอาหารการกินปรากฏว่าลดลงมาอันนี้ก็ถ้าเราดูตัวเลขก็อาจจะเป็นโจทย์เหมือนกันเอ๊ะทำไมอาหารการกินเขาลดลงแต่ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าพม่ามีการพัฒนานะครับเศรษฐกิจไปมากมายเหลือเกินเพราะฉะนั้นธุรกิจต่างๆมันเฟื่องฟูการนำเข้าเรื่องของเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องไม้ก็เลยต้องมีสูงตามไปด้วยเราค้าขายกับเมียนมา 90% ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นการค้าขายทางชายแดนนะครับธุรกิจไทยไปลงทุนในเมียนมาหลายธุรกิจมากนะฮะส่วนใหญ่ต้องบอกว่าเป็นรายใหญ่ๆไปทั้งมันดาเลไปทั้งหงสาวดีหงสาวดีนี่คือพะโคนะครับ
ครับ
เมาะละแมงนะครับเมืองมาริดย่างกุ้งนี่เยอะที่สุดนะครับตลาดส่งออกในเมียนมานะฮะขณะนี้ตลาดส่งออกในเมียนมานะครับส่วนใหญ่แล้วไปจีนนะครับตามด้วยยุโรปไทยเป็นตลาดส่งออกในเมียนมานะครับเป็นอันดับที่3นะฮะนอกนั้นก็จะเป็นญี่ปุ่นกับสหรัฐอเมริกานะครับการลงทุนในเมียนมานะครับเป็นเช่นไรขณะนี้นักลงทุนที่ลงทุนในเมียนมาขณะนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นทุนจีน จีนแผ่นดินใหญ่และจีนฮ่องกง แต่ตอนนี้เลยล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับ 2-3 ปีที่ผ่านมาเข้าใจว่าเริ่มตั้งแต่ 2012 เป็นต้นมาเนี่ยนักลงทุนอาเซียนเป็นเบอร์หนึ่งของการลงทุนในประเทศเมียนมาขณะนี้นักลงทุนในอาเซียนก็คือนักลงทุนในสิงคโปร์นะครับ เหตุผลทั้งหลายทั้งปวงว่าทำไมลงทุนจีนจึงลดลงผมคิดว่า 1. การลงทุน ของจีนในเมียนมาไม่มีความหลากหลายอันที่หนึ่งนะฮะก็คือเขาจะไปลงทุนเรื่องของอุตสาหกรรมใหญ่ๆโดยเฉพาะก๊าซและน้ำมันนะครับอันที่สองจีนเข้าไปแล้วเนี่ยมีปัญหากับคนในเมียนมานะกรณีที่ชัดเจนก็คือกรณีการสร้างเขื่อนมิโซนะครับในรัฐคชินนะที่มีประเด็นกันอยู่นะครับแต่ในกรณีของสิงคโปร์เข้าไปเยอะแซงหน้าประเทศจีนเพราะว่าสิงคโปร์เข้าไปลงทุนหลากหลายธุรกิจมากพูดง่ายๆคือทุกสิ่งทุกอย่างสิงคโปร์เอาหมดก่อสร้างภัตตาคารร้านอาหารนะครับทุกธุรกิจสิงคโปร์ไปจัดการหมดเลยทำให้สิงคโปร์เลยแซงหน้าประเทศ จีนเข้าไปลงทุนในเมียนมาสิงคโปร์เข้าไปทุกเรื่อง แม้กระทั่งการสร้างนิวย่างกุ้งซิตี้เมื่อก่อนเนี่ยนะฮะจะเป็นนักลงทุนจีนเข้าไปปรากฏว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับผู้บริหารของย่างกุ้งไม่โอเคกับระบบการลงทุนของประเทศจีนไม่โอเคยังไงฮะท่านผู้ฟังคงทราบว่าเราก็คงได้เห็นชัดเจนว่าถ้าในประเทศไทยเนี่ย ถ้าจีนมาเนี่ยนะครับ ครอบคลุมทั้งหมด
อืม
ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างนะเช่นนั้นฉันใดก็ฉันนั้นฉันวัดไหนก็รีบฉันเถอะนะฮะ
<chuckles> ครับ
ก็คือนิวย่างกุ้งซิตี้เนี่ยนะครับเขาเปลี่ยนแปลงไม่อยากให้นักลงทุนจีนบิดใหม่นะฮะหนึ่งในนั้นก็คือนักลงทุนสิงคโปร์เข้าไปนำเสนองานในการพัฒนานิวย่างกุ้งซิตี้ท่านผู้ฟังถ้ายังไม่เคยไปดร.เจตไม่เคยไปอาหมวยลิซ่าไปแล้วยังเมียนมา
ไปมาแล้วค่ะ
โอเคผมอยากจะมองแผนที่เมียนมาอย่างนี้ครับทางขวามือเนี่ยนะครับเป็นท่าเรือทีละวา SEZ ที่ญี่ปุ่นเข้าไปพัฒนานะครับขณะนี้หยุดชะงักหมดนะครับ ขวามือทางแผนที่ญี่ปุ่นพัฒนาแล้วตรงนั้นก็เจริญนะครับในเมืองสี่เหลี่ยมทางซ้ายมือนะครับของแผนที่เขาเรียกเขาต้องการที่จะพัฒนาเป็นนิวย่างกุ้งซิตี้ครบวงจรทันสมัยคนเมียนมาจะมีที่อยู่อาศัยประมาณ 1.5 ล้านคน เพราะนั้นหนึ่งในนั้นคนที่จะเข้าไปพัฒนาประเทศที่จะเข้าไปพัฒนาหนึ่งในนั้นก็คือประเทศสิงคโปร์นะครับบนพื้นที่อยู่ประมาณสัก 50,000 ไร่นะครับโอเคท่านผู้ฟังครับเวลาจำกัดครับ
ครับ
ธุรกิจที่จะได้รับผลกระทบขณะนี้มี 2-3 ประเด็นนะฮะหนึ่งในที่แน่ๆเลยธุรกิจที่จะได้รับผลกระทบก็คือเสื้อผ้า
อืม
นะครับเสื้อผ้ามีความเสี่ยงเช่นไรเสื้อผ้าต้องบอกว่าธุรกิจเสื้อผ้าเมียนมานี่คือหัวใจหลักนี่คือกระดูกสันหลังของเมียนมา จ้างคนงานประมาณมากกว่า1 ล้านคน รายได้ปีหนึ่งที่เขาส่งไปต่างประเทศ 200,000 ล้านบาท ตลาดหลักๆอยู่ที่ไหนฮะตลาดหลักๆอยู่ที่ยุโรปและอเมริกา ท่านผู้ฟังตามดีๆนะครับเดี๋ยวจะมีมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจหรือไม่ขึ้นอยู่กับการพัฒนาของสถานการณ์ขณะนี้ในประเทศเมียนมาถ้าถูกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเสื้อผ้าโดนเต็มๆนะครับนี่คือธุรกิจที่หนึ่งธุรกิจที่สองครับที่จะได้รับผลกระทบขณะนี้ก็คือธุรกิจที่เป็น ของนักลงทุนต่างชาติ โรงงานซูซูกิผลิตรถยนต์ซูซูกิในทิลาวามีอยู่3โรงในประเทศเมียนมาปิด2โรงแล้วขณะนี้นะครับโรงงานโตโยต้าปิดแล้วขณะนี้โตโยต้าไปทำรถกระบะไฮลักซ์นะครับในประเทศเมียนมาอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษทีลาวานะครับโรงงานผลิตเครื่องจักรมิตซุยนะครับเครื่องจักรทางการเกษตรปิดให้
ครับ
work from home ทั้งหมดอันนี้เป็นอันที่สองนะครับที่ได้รับผลกระทบแล้วอันที่สามที่ได้รับผลกระทบขณะนี้ก็คือธุรกิจที่นักลงทุนต่างชาติโดยเฉพาะในเอเชียที่ส่วนใหญ่นะครับเข้าไปจอยเวนเจอร์กับกลุ่มธุรกิจทหาร กลุ่มธุรกิจทหารมีอยู่2กลุ่มกองทุนนะครับท่านสนใจไปดูได้ใน Facebook นายหัวอัดเพจนายหัวอัดได้กลุ่มธุรกิจนี้นะครับเขานักลงทุนต่างชาติเริ่มถอนตัวออกมาหนึ่งในนั้นก็คือประเทศที่ดร.เจตจบนั่นแหละฮะก็คือประเทศญี่ปุ่น
อืม ครับ
เบียร์คิรินถอนหุ้นทันที นะครับเสื้อผ้าจากฮ่องกงถอนหุ้นทันทีบอกไม่อยากจะร่วมทุนกับ กลุ่มทุนของทหารในเมียนมาแล้วนะครับนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นขณะนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวจะมีการถอนหุ้นออกมาจาก กลุ่มทุนนี้นะครับมากขึ้น
อีกเยอะเลยนะฮะ อืม
กลุ่มที่4ครับซึ่งเกี่ยวข้องกับหลายธุรกิจก็คือกลุ่มแรงงานจะบอยคอตนะฮะจะบอยคอตธุรกิจที่เป็นของทหาร อะไรที่เป็นของทหารต้องบอกว่ากลุ่มธุรกิจทหารในเมียนมานะครับลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างโรงแรมภัตตาคารร้านอาหารโลจิสติกห้างสรรพสินค้าเยอะไปหมด แรงงานในเมียนมาเริ่มบอยคอตที่จะไม่ทำงานในกลุ่มธุรกิจเหล่านี้ท่านลองจินตนาการดูครับสถานการณ์เป็นอย่างนี้เลยนะครับจะกระทบต่อเมียนมามากเหลือเกินครับนี่คือ4ประเด็นนี่คือ4ธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์เมียนมาในขณะนี้ท่านผู้ฟังที่ทำธุรกิจอยู่ที่ทำมาค้าขายอยู่แม้กระทั่งทุนไทยนะครับรายใหญ่ยังต้องรอเลยต้อง wait and see เดิมจะเข้าไปอยู่แล้วนะครับเจอสถานการณ์วันนี้หยุดชะงักผะหลังมาก่อนนะครับนี่คือ4กลุ่มธุรกิจที่มีความเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบในขณะนี้ท่านผู้ฟังที่ทำธุรกิจอยู่ทั้งค้าขายทั้งลงทุนอย่ากระพริบตาสถานการณ์ในเมียนมาในขณะนี้ครับผม
อืม โอ้โหนะฮะ
จบได้เลยแหมสุดยอดจริงๆ
อาจารย์จัดเต็มมากบอกว่า จบสวยงามมากเวลาพอดิบพอดีเลยนะครับอาจารย์ครับ
เวลาพอดีพอดีปบวกกับคอแห้งพอดีเลย
แบบพอดีเป๊ะเลยนะฮะก็คือสรุปว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในเมียนมาเนี่ยนะครับจริงๆก็สอดคล้องกันกับที่คุณกฤษก็ได้พูดไว้ว่า
ค่ะ
สถานการณ์มัน
ครับผม
unstable นะมันคาดเดาได้ยากมากนะครับตอนนี้เนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่า
ยากมากมันพัฒนาถูกต้อง
ถ้าเป็นคำแนะนำสั้นๆนะฮะที่ผมจะจับได้ถ้าใครอยากจะลงทุนในเมียนมาตอนนี้อาจจะต้อง wait and see ก็คือว่าอาจจะต้องรอไปก่อนดูท่าทางนิดนึงให้มันดูแบบนิ่งๆกว่านิดนึงแล้วก็เข้าไปน่าจะดีกว่านะครับครับ
รอไปก่อน ค่ะ
ครับผมนึกขึ้นได้อีกนิดนึงครับดร.
ครับ
ค่ะ
กุลิซ่าครับก็คือว่า ภายใต้สถานการณ์อย่างนี้เนี่ยนะครับเศรษฐกิจเมียนมาในปีนี้จะต่ำกว่า มากเลยทีเดียวเดิมเนี่ยนะครับ Fitch Rating นะครับเอเจนซี่ให้สถานการณ์ให้ GDP ของเมียนมาเนี่ยอยู่ปีนี้นะครับไม่มีอะไรเลยเนี่ยโตประมาณ 5.6 ปีนี้เนี่ยจะต่ำกว่า2นะจะต่ำกว่า2นะฮะเพราะนั้นจะมีผลต่อกำลังซื้อจะมีผลต่อรายได้เมื่อกี้ตอนต้นผมจั่วหัวไปแล้วว่ารายได้ของคนเมียนมาเนี่ยนะครับต่ำที่สุดในอาเซียนอยู่แล้วปีนี้จะเป็นปีที่ยากลำบากนะการจับจ่ายใช้สอยของคนเมียนมาเพราะนั้นสินค้าที่เข้าไปท่านต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับราคาสินค้าก็จะแพงขึ้นในประเทศเมียนมานะครับการจับจ่ายใช้สอยในเมียนมาก็จะฝืดเคืองเพราะนั้นคนที่ทำมาค้าขายต้องระวังติดตามให้ดีครับผม
อือฮึ ครับ ครับขอบพระคุณอาจารย์อัดมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับแล้วเราก็มาจับตาดูเมียนมากันต่อนะครับประเด็นร้อนขอบคุณครับ
ด้วยความยินดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีคร
ทุกท่านครับสวัสั
สวัสดี
บ
ดีครับ
ค่ะ
ครับโอ้อาจารย์ก็ จัดเต็มนะครับก็ อัดแน่นไปด้วยข้อมูลแล้วก็มุมที่ได้วิเคราะห์ออกมานะคุณผู้ฟังหลายๆท่านก็ส่งข้อความเข้ามาพูดคุยถึงประเด็นเรื่องของเมียนมาเช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจอย่างมากในช่วงนี้นะครับ Wait and see อ่ะรอดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของ Good Morning ASEAN กันแล้วนะคะเราสองคนลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN